แถวเลยครับ
อ่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับครูนะครับที่เป็นทีมจาก Gen X Academy นะครับผม
สวัสดีเป็นทางการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูเหล่านี้นะครับจะทำหน้าที่ให้คุณ ไปสู่ฝันของคุณนะครับแล้วก็หลายๆคนได้ได้รู้จักแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับครูปุ้ม อรวรรณเย็นพูนสุขนะครับโดยเฉพาะนะครับ ในเรื่องของ การฝึกเสียงเนี่ยนะครับแล้วก็จากจากคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเป็นเป็นโอกาสดีแล้วนะครับที่เราจะขโมยตักตวงขอหรืออะไรก็ตามนะครับวิชาความรู้จากครูปุ้มนะครับขอเสียงปรบมือให้ครูปุ้มด้วยนะครับ
ใหม่นะลูกนะเห็นกระจกทุกคนแล้วนะครับ เมื่อกี้คราวนี้ก็ลองลองยืนสลับฟันปลากันเยอะๆลูกคราวนี้ลองจินตนาการไปนะครับหายใจเข้าทางปากเหมือนดูดลมแล้วหนึ่งสองสามฟอง หนึ่งหนึ่งสองสามเข้า
โอเคดี
แรงนะคะอัดแรงๆอ่ะคราวนี้ต่อคราวนี้จะเช็คง่ายๆขึ้นเหมือนแบบว่า ทำเหมือนแบบตอนยืนก็ได้ทำเหมือนเป็ดนะลูกเอามือเอามือเอามืออย่างเงี้ย เห็นไหมลูกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วก็ยกงอเข่านิดนึง
เป็นจริงๆ
แล้วลองจินตนาการ
นิดนึงนะคะ
เรากดด้านข้างเอวเยอะๆเลยถูกไหมครับอันนี้มันจะเช็คง่ายมากสำหรับแต่ละคนอันนี้เห็นไหมจะกดแรงๆกดของแต่ละคนแรงๆเลยนะครับหายใจเข้าทางปากก็ทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้เขาเรียกว่าหายใจเข้าแล้วมันดันมือตัวเองออกมาได้
มือมันจะขยายออก
ไวมาก
ระวังหน้ามืด เห็นไหมแค่หายใจก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะ
ช่วงไหล่ช่วงหน้าอกขึ้นเนี่ยมันจะไม่ได้
หน้ามืดก็พัก
สวัสดีครับทำไมผู้การออกได้เยอะขนาดนี้อ้วนหรือเปล่า
ก็มี มีห่วงยาง
มี
ทำได้ทำได้
แล้ว
เลยครูบิ๊กลองเลย
ครูบิ๊ก ไม่เข้าไปหนึ่งสองสามเข้า
คือถ้าเป็นทำได้เป็นบางมันจะไม่ค่อยรู้สึกแต่พอเป็นดู
จริง คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องหมดนะสมมติว่าบางทีที่เราหายใจเข้าเนี่ยสมมติทุกการร้องลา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 ลมยังเหลืออยู่เลยแต่บางคนก็บอกอุ้ยยังต่อได้อีกหน่อยนึงลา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 แต่มันจะตายคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจบประโยค
ก็ควรหายใจ
เหลือเท่าไหร่ก็หายใจซ้อนไปเท่านั้นสมมติใช้ไปแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีกหกสิบอ่ะก็หายใจมันให้เต็มเต็มร้อยแล้วก็ต่อไป ไม่ใช่เหมือนมีอยู่ร้อยบาทต้องใช้ร้อยบาทกลางวันนี้ให้หมดอะไรเงี้ย คราวนี้ลองทำเร็วขึ้นเหมือนที่เราทำทุกคนลองทำดูเลยแล้วกันเพราะสุดท้ายแล้วเวลาร้องเวลาหายใจเข้าเนี่ยมันจะแค่เสี้ยววินาทีที่เราต้องหายใจเพื่อสำหรับจะต้องร้องต่อท่อนหนึ่ง
แต่คราวนี้มันจะต้องเปิดปากมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ปากเยอะหน่อยนะคะ
คราวนี้มันเหมือนเราเราทิ้ง
แล้วเปิดเลย
ตอนออกก็ตอนออกเป็น
มีเยอะค่ะ
นะ ตอนออก
ตอนปล่อยออกพ่นลมออก เสียงเป็นเสียง ลอดไหลฟัน
ทำท่าเป็ดก็ได้ครับทำท่าเลยแต่ว่าทำก่อนดีกว่า
ย่อนิดนึง
คนจะได้เหมือนกันหมดหนึ่ง
ย่อนิดนึง
ย่อตัวนะครับวัน
หลังตรง
หายใจเข้า
อ๋อคราวนี้ปากไม่ปากไม่
ปล่อยเป็นตัวซีค่ะลูกตัวซี
ยกแก้มไว้
ช่องฟันออกมา
สระอีไว้
สระอีสระอีลมมันลอดไหลฟันออกมาเป็นเสียงซี
เหมือน
พี่บิ๊กนับเก่งกันพี่บิ๊กนับหนึ่งถึงสามสิบให้
เหมือนปล่อยลมมานะ
มาราธอน จะทำต่อเลยทำไปเรื่อยๆนะคะ
คราวนี้ขอใหม่นะครับพร้อมกันคราวนี้ที่หายใจเหมือนกันหมดทุกอย่างเนี่ยดีแล้วแต่คราวนี้เห็นสังเกตว่าช่วงที่เราหายใจเข้าเนี่ยบางคนยังแบบว่าอย่างมิวยังแบบ มันไม่ได้นะพอสุดท้ายเราร้องเพลงมันจะเป็นแบบว่า
มันต้องเก็บ
ธรรมดา
ใช่มันแค่ธรรมดาเองไม่ต้องจินตนาการว่าบางคนต้องบอกว่าโอ้ยผมยิ่งหายใจยาวยิ่งเยอะยิ่งเก็บได้เยอะจริงๆมันไม่ได้เป็นลักษณะแค่นั้นนะลูกบางทีถ้าเราหายใจแค่ มันก็เต็มแล้วไม่จำเป็นต้อง ไปดูพื้นที่จะไปไว้ไหนท้องอยู่แค่นี้
ใช่ค่ะแล้วแล้วอีกอย่างถ้าหายใจเต็มเกินไปมันจะไม่ดีนะคะถ้ามันเต็มถึงนี่มันจะออกลำบาก แล้วจริงๆแล้วมันจะอยู่ประมาณช่วงใต้อกเท่านั้นเองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เคยไหมเหมือนแบบแต่ละคนเคยร้องเพลงแต่ละคนแล้วแบบพอ intro ขึ้นมาจะต้องเตรียมหายใจเข้าแล้วเพื่อร้องแต่บางคน
เลือกเยอะไปหน่อย
เฮ้ยมันไม่มาสักทีวะจะหายใจซ้ำอีกทีหนึ่งก็กลัวไม่ทัน
มันจะมีสองแบบสองแบบคือแบบ อั้นไว้เยอะพอพอคำแรกมันจะโพล่งมาแรงเกินไปนะคะ
ผู้การเคยพอคำแรกชอบตกมาแบบว่า
ใช่มันจะดังกว่าชาวบ้านเขา
อ่ะคราวนี้ลองหายใจเข้านะครับเร็วขึ้นแล้วปล่อยเป็นตัว C สักสามสิบวินาทีค่อยที่สุดแล้วทำยังไงได้ให้มันสม่ำเสมอที่สุด
ค่อยๆนะคะไม่ต้องดัง
ไม่เอาดังนะครับ
เอาแค่พอได้ยิน
คือร้องจำไว้เลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ร้องดัง
เอาอึดทนนาน
ง่ายกว่าร้อง ค่อยหนึ่งสองสามจะเข้า ไป สามสี่
ใครหมดก่อนยกมือ
หกเจ็ดห้ามโกงนะจะได้รู้
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ หรือว่ายังไง
ไอตอนออกใจร้อนไป
เออค่อยๆผ่อนค่อยๆผ่อนลูก
ย่อเยอะ มันจะเก็บลงไม่ได้
ฉีกสระอีไว้ตัวซีไว้ลูกยกแก้มไว้จะช่วยได้สบายขึ้น
ยกแก้มนะคะ
เหมือนยิ้มอ่ะเหมือนยิ้ม
เหมือนยิ้มอ่ะ
เหมือนยิ้ม โอเคใครยังได้อีกเนี่ย
ตรงนี้ครับตรงนี้
โอเค
นี่
โอ้ยกแก้มหน่อยลูกพยายามอย่าปากตก
เวลาหายใจเข้า
มันเหมือนอย่างเงี้ยเวลาที่เราร้อง
ให้ลมเข้าปากด้วยจมูกด้วยนะคะ
เหมือนยิ้มนะครับ
เป็นยิ้ม
มันจะช่วยทำให้ กว้างขึ้นโพรงกว้างขึ้น
ใส่สามสี่
เขายัง
อ่ะทำอีกทีนึง
อีกทีนึงจะให้ลองนอนดู
โอเคเข้ามา
จริงๆแล้วหายใจ
เป็นคนหอม
หายใจเร็วใช่
ใช่แค่นั้นพอแล้วจริงๆคือ
ไหนลองลองตะคุ่มมา
ให้ลมมันเข้า